สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการสั่งสินค้าจากทาง banggood dot com กันนะครับ banggood dot com ก็คือร้านค้าออนไลน์ร้านหนึ่งนะครับ เช่นเดียวกับ ลาซาด้า Alibaba และร้านอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ โดยที่ร้านนี้นะครับเขาก็จะมีสินค้าราคาถูกแต่คุณภาพดี สามารถเช็คสถานะสินค้าการขนส่งได้นะครับ แถมยังมีโปรโมชั่นและส่วนลดอื่นๆอีกมากมาย และที่สำคัญนะครับโดรนที่เขาขายนะครับ ซึ่งเป็นสินค้าของทาง Banggood เองเลยนะครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถมั่นใจในคุณภาพของสินค้า และเขาก็ยังมีรับประกันตัวสินค้าให้อีกด้วยนะครับ เริ่มแรกนะครับ เราจะไปที่ร้านค้า เราก็ไปที่ Google นะครับ หลังจากนั้นก็พิมพ์คำว่า banggood dot com นะครับผม หลังจากนั้นนะครับ เราก็มาที่ ดับเบิลยู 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 ดอท banggood dot com ตรงนี้ได้เลยนะครับ โดยที่เข้าที่เว็บไซต์ด้านนี้เลยครับผม ให้คลิกเข้าไปได้เลยครับ พอเปิดมาที่หน้าเว็บนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นเว็บไซต์ของเขานะครับ banggood dot com ตัวนี้นะครับ ต่อมานะครับ ให้เพื่อนๆมาดูตรงนี้นะครับ ตรงคำว่า ship to นะครับ ถ้าของเพื่อนๆท่านใดนะครับ ยังไม่เป็นประเทศไทยให้มาเลือกตรงนี้นะครับ โดยที่มาจิ้ม dropdown ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เพื่อนๆมาที่ dropdown ข้างๆตรงนี้เลยนะฮะ เพื่อจะค้นหาประเทศไทยนะครับ หลังจากนั้นเพื่อความรวดเร็วให้พิมพ์ตัว T กับตัว H นะฮะ มันจะมาขึ้นตรงประเทศไทยพอดีนะฮะ เห็นธงชาติไทยแล้วจิ้มไปเลยนะฮะ หลังจากนั้นนะครับ เราก็มาทำการเซฟครับผม Ship to Thailand เรียบร้อยนะครับ ก็คือส่งมาส่งมาทางประเทศไทยแล้วนะครับ สำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกกับทาง banggood dot com นะครับ เราสามารถเข้ามา Register ตรงนี้ได้เลยนะครับ คลิกเข้าไปเลยนะฮะ มาถึงหน้า Register นะครับ เพื่อนๆจะสามารถใส่ตัว nickname คือชื่อเล่นของเพื่อนๆ แถวบนนี้นะฮะ แถวนี้ แล้วก็อีเมลของเพื่อนๆนะครับ ที่จะใช้การสมัคร แล้วก็แถวต่อมาก็คือ enter password ก็คือกรอกรหัสผ่านของเพื่อนๆนะครับ เสร็จแล้วก็มา confirm รหัสผ่านของเพื่อนๆ เสร็จแล้วก็จะให้ใส่ตัวนี้นะครับ key tag ตัวนี้นะครับ ใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ยกตัวอย่างอันนี้คือตัวอย่างคือ เอฟ เก้า สี่ วาย นะครับ ก็ให้มาใส่ตรงนี้ เสร็จแล้วก็ต้องกดคำว่า create your account นะครับ หรือเพื่อนๆท่านใดที่อยากจะล็อกอินด้วย Facebook นะครับ ก็สามารถล็อกอินด้วย Facebook ได้เลย มี Twitter ก็ใช้ Twitter ในการล็อกอิน หรือจะ Google Plus ก็ได้นะครับผม ในส่วนของผมขออนุญาตล็อกอินด้วย Facebook ก็แล้วกันนะครับ ก็คลิกเข้าไปตัว ก็คลิกเข้าไปที่ตัวนี้ได้เลยนะฮะ หลังจากที่ทำการล็อกอินเรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆก็จะมาเห็นชื่อของเพื่อนๆอยู่บริเวณนี้นะครับ เป็นอันว่าเราล็อกอินเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับผม ต่อไปนะครับก็คือการเลือกซื้อสินค้าที่เราต้องการก็ให้เพื่อนๆสามารถไปเลือกที่หมวดหมู่สินค้าตรงนี้ได้นะฮะ หรือจะเลื่อนมาดูที่ด้านล่างนะครับ ก็จะมีหมวดมีสินค้าให้เพื่อนๆได้เลือกซื้อกันเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เพื่อนๆก็มา เลือกดูได้เลยนะครับ หรือจะให้ง่ายที่สุดเพื่อนๆสามารถ enter keyword นะครับ ใส่ keyword ตรงนี้เพื่อจะค้นหาสินค้าหรือรายการที่เพื่อนๆต้องการก็สามารถมาคลิกตรงนี้ได้เช่นกันนะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการเลือกค้นหาสินค้าที่เราต้องการไปเรื่อยๆนะครับ สังเกตว่าถ้าสินค้าชิ้นไหนมีดาวเยอะๆ นั่นแสดงว่ามีคนพึงพอใจเยอะนะครับผม พอเรามาเลือกสินค้าที่เราต้องการได้แล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆคลิกไปที่รูปตัวสินค้าได้เลยนะครับผม เสร็จแล้วก็จะเด้งมาที่หน้านี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆตรวจทานความเรียบร้อยนะครับ นี่คือราคาก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามจุดสามหก นะครับ เสร็จแล้วนะครับชิปปิ้งก็คือการขนส่งนะครับ การเดินทางของการขนส่งก็คือ เจ็ดถึงยี่สิบห้า business day ก็คือ ประมาณ เจ็ดถึงยี่สิบห้า วันนะครับ ที่เราจะได้รับสินค้านะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมมาดูด้านล่างนี้นะครับ ในส่วนของ description นะครับ นี่นะครับ ก็ให้มาอ่านความถูกต้องเรียบร้อยนะครับ ว่าเรื่องการ support การรองรับ หรือว่าหมวดต่างๆนะครับ และที่สำคัญก็ package included นั่นก็คือของที่จะได้รับมีอะไรบ้างนะครับ เสร็จแล้วก็เลื่อนมาดูรูปภาพได้นะครับ ด้านล่างมีอะไรบ้างนะครับ ถ้าเป็นที่ตกลงปรงใจแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆจิ้มคำว่า ก็ให้จิ้มคำว่า add to cart นะครับ เพื่อเราจะได้กลับไปเลือกสินค้าตัวอื่นๆต่อนะครับ แต่ถ้าเราไม่เลือกตัวอื่นต่อแล้วเราจะซื้อเลย ก็ให้จิ้มคำว่า buy it now นะครับ เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะเด้งมาที่หน้าตะกร้าสินค้าของเรานะครับ ก็ให้เพื่อนๆมาดูความถูกต้องเรียบร้อย ราคานะครับ หลังจากราคานะครับ ก็มาดูเรื่องของการจัดส่งนะครับ เรื่องการชิปปิ้งนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับ ต้องการแบบธรรมดานะครับ ก็จะฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายก็อยู่ที่ เจ็ดถึงยี่สิบห้า วัน แต่ถ้าเกิดรีบหน่อยนะครับ ก็จะมีตัวเลือกตัวนี้นะฮะให้เราเลือก นะครับ เพื่อนๆสามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะส่งด่วนนะครับ ก็จะเสียเพิ่มอยู่ประมาณ สี่ร้อยกว่าบาทนะครับ ถ้าส่งเป็นแบบ อี เอ็ม เอส ก็จะอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบเจ็ด บาท แต่เราจะได้สินค้าเร็วขึ้นนะครับ ก็มาดูตรงนี้ได้เลยนะครับผม ของผมไม่รีบนะครับ ส่งแบบธรรมดา แล้วก็จะมีต่อไปก็คือการเลือกของ tracking นะครับ tracking number เพื่อจะใช้ในการตรวจสอบสถานะสินค้าของเรานะครับ ว่าส่งถึงไหนแล้วนะครับ ถ้าไม่เอา tracking number นะครับ ไม่ต้องการตรวจสอบ ก็จะไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ แต่ถ้าเกิดอยากรู้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถติ๊กไปตรงนี้นะครับ แต่ว่าจ่ายเพิ่มไป ห้าสิบเก้า บาท เฉพาะสินค้าตัวนี้นะครับ โอเค ราคาก็จะบวกไปที่ตรงนี้แล้วเห็นไหมฮะ ราคาก็ถูกบวกบวกเพิ่มขึ้นไป ถ้าเกิดต้องการนะครับ shipping insurance ก็คือการรับประกันสินค้านะครับ ก็จะบวกเพิ่มอีก สาม บาทกว่าๆนะครับ ก็เพื่อนๆคลิกตรงนี้นะครับ โอเค ราคาก็จะอยู่ที่ สองร้อยสามสิบห้า บาทนะครับ จาก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม บาท ก็ถือว่าไม่แพงมากนักนะครับ ต่อมานะครับ shipping code นะครับ ก็คือเราจะเลือกนะครับ เป็นประเทศไทย อันนี้เราเลือกแต่แรกแล้วนะครับ อันนี้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ในส่วนของคูปองส่วนลดนะครับ ถ้าเกิดใครอยากได้คูปองส่วนลดก็ให้ทำตามขั้นตอนดังนี้ แล้วก็มาส่วนของคูปองส่วนลดนะครับ ให้เพื่อนๆเลื่อนลงมาด้านล่างได้เลยนะครับ จะเห็นตัวนี้นะครับ เอส ห้าสิบ ตัวนี้นะครับ Cash Coupon ครับ คูปองเงินสด ห้าสิบ ดอลลาร์นะครับ Sign up for saving ก็คือให้เพื่อนๆ ก็ให้เพื่อนๆกรอกอีเมลนะครับ แล้วกดคำว่า subscribe ตัวนี้นะครับ เพื่อจะได้รับคูปองส่วนลดตัวนี้นะครับผม ก็ให้เราจิ้มบริเวณนี้นะครับ แล้วก็กรอกอีเมล address ของเพื่อนๆเข้าไปได้เลยนะครับ มันก็จะเด้งมาที่หน้านี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการเลือกสิ่งที่เพื่อนๆสนใจในนี้นะครับ อย่างสมมุติเราสนใจในส่วนของอิเล็กทรอนิกส์นะครับ เราก็ติ๊กถูกเลือกที่เราต้องการนะครับ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆนะครับ เลื่อนลงมาที่ด้านล่าง แล้วก็จิ้มคำว่า subscribe เสร็จแล้วเพื่อนๆก็มาเปิดอีเมลของเพื่อนๆดูนะครับ เราก็จะได้รับข้อความดังนี้นะครับ จาก banggood dot com นะครับ เขาก็จะมีข้อความต่างๆ ส่งมาให้เรานะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆมาจิ้มตรงคำว่า my คูปองนะครับ มันก็จะเด้งมาที่หน้านี้นะครับ ว่าเพื่อนๆจะได้คูปองส่วนลดอะไรกันบ้างนะครับ อันนี้เราก็จะได้ส่วนลดพวกนี้ไป ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอะไรก็กดคำว่า got it ได้เลยนะครับ หลังจากที่กดคำว่า got it นะครับ ในฟังก์ชันที่เพื่อนๆเลือกตามหมวดหมู่ต่างๆแล้วนะครับ เพื่อนๆจะเห็นตัวนี้นะครับ เขาเรียกว่าโค้ดส่วนลดนะครับ ตัวนี้นะครับ มันก็จะมีรหัสพวกนี้ขึ้นมานะฮะ ให้เพื่อนๆนะครับ copy ตัวนี้นะฮะ แล้วก็จะไปกรอกในส่วนของโค้ดส่วนลดนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการใส่อีกทีนะครับผม เสร็จแล้วนะครับ เราก็เอาโค้ดคูปองนะครับ ที่เราได้มานะครับ เอามาวางบริเวณนี้นะครับ ทำการคลิกขวาแล้วก็วางคูปองนะครับ ถ้าคูปองส่วนลดตัวนั้นนะครับใช้ได้ เวลาเราจิ้มคำว่า apply นะครับ มันก็คือร่วมรายการนะครับ ต่อไปนะครับให้เพื่อนๆมากรอกที่อยู่นะครับ ตรงนี้นะครับ address new shipping address นะครับ เราต้องกรอกที่อยู่นะครับ ไม่งั้นเขาจะส่งสินค้ามาให้เราไม่ได้ ฉะนั้นให้เพื่อนๆคลิกตรงนี้เข้าไปได้เลยนะครับ เพื่อนๆนะครับสามารถใส่ชื่อที่อยู่และรายละเอียดต่างๆ เป็นภาษาไทยได้เลยนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆก็กรอกไปเลยนะครับ หลังจากกรอกเสร็จแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆกดคำว่า submit ได้เลยนะครับผม เสร็จแล้วนะครับที่อยู่ของเพื่อนๆจะมาปรากฏอยู่บริเวณนี้นะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตดูให้ดีว่าถูกต้องไหมนะครับ เสร็จแล้วตัวเลือกการจ่ายเงินนะครับ ก็จะเลือกแบบ PayPal นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีเงินอยู่ใน PayPal ก็สามารถเลือกจ่ายผ่าน PayPal นะครับ แต่ถ้าใครมี credit card ก็จ่ายผ่าน credit card ได้เลย ก็ติ๊กตรงบริเวณด้านนี้นะครับสำหรับเลือกการจ่าย เสร็จแล้วเราก็มาจิ้มตรงนี้ได้เลยนะครับ หลังจากกดคำว่า check out with PayPal แล้วนะครับ มันก็จะยืนยันที่อยู่ตรงนี้นะครับ บริเวณนี้ชื่อนามสกุลนะครับ เพื่อ confirm นะครับ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆจิ้มคำว่า yes ได้เลยนะฮะ เสร็จแล้วนะครับ มันจะเด้งมาที่หน้า Banggood นะครับ เขาจะบอกว่า thank you for shopping with us online นะครับ โอเคนะครับ หลังจากสั่งซื้อสินค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเช็คสถานะสินค้าของเพื่อนได้ด้วยนะครับโดยวิธีนะครับ ให้เพื่อนๆมาที่บริเวณนี้นะครับ My Accounting นะครับ หลังจากนั้นก็มาตรงที่คำว่า View Order นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ View Order โอเคนะครับ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆมาดูบริเวณนี้นะครับ ว่าสินค้านะครับของเพื่อนๆนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆมาดูตรงนี้นะครับ Order Detail นะฮะอ่านี่คือรายการที่ผมสั่งซื้อไปนะครับ แล้วก็มาดูที่ Order Detail นะฮะ แจ้งรายการต่างๆว่า Order ที่เราทำการสั่งซื้อ Submit เรียบร้อย จ่ายเงินเรียบร้อย แล้วก็สินค้าอยู่ระหว่างการดำเนินการนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาเช็คเรื่อยๆว่าขนส่งทางเรือหรือยัง แล้วก็ได้รับของหรือยังนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับมีข้อสงสัยหรือมีปัญหาเกี่ยวกับสินค้านะครับ เพื่อนๆสามารถเข้ามาที่ตัวนี้นะครับคำว่า help ตัวนี้นะครับ เพื่อนๆจิ้มเข้ามานะครับ คลิกเมาส์ไปวางไว้ก็ได้นะครับ มันจะมีคำว่า contact us นะครับ ก็คือสอบถามข้อมูลต่างๆนะครับ ได้ที่คอยดูแลอยู่นะครับ แล้วก็มี live chat ถ้าเกิดมีข้อสงสัยนะครับ สามารถส่งมาเพื่อให้เจ้าหน้าที่คอยตอบคำถามของเพื่อนๆนะครับ เกี่ยวกับข้อสงสัยต่างๆ เกี่ยวกับสินค้าได้เลยนะครับ ซึ่งจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆมากเลยนะครับสำหรับวิธีที่เราจะแปลให้หน้าเว็บเป็นภาษาไทยนะครับผม ก็ให้เพื่อนๆนะครับ มาคลิกตรงบริเวณ สาม จุดนี้นะครับผม หลังจากนั้นนะครับก็ให้มาตรงคำว่า setting นะฮะ ตรงนี้บริเวณนี้นะฮะ เสร็จแล้วก็มาเลือกคำว่า open Chrome Web Store ตัวนี้นะฮะ คลิกเข้าไปได้เลย หลังจากนั้นนะครับก็มาเลือกตรงคำว่า extension นะฮะ ให้มาคลิกตรงนี้ก่อน เสร็จแล้วเราก็พิมพ์คำว่า Google Translate นะครับ แล้วก็เลือกนะฮะ เสร็จแล้วมาดูตรงนี้นะครับคำว่า add to Chrome นะครับ ให้เพื่อนๆคลิกบริเวณนี้ได้เลย แล้วก็รอสักครู่นะครับ ครับ เสร็จแล้วก็มาจิ้มคำว่า add extension ฮะ หลังจากนั้นรอให้มันขึ้นเป็นสีเขียวนะครับ แป๊บหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็กดปิดไปได้เลยนะครับ ตรงนี้ขึ้นสีเขียวแล้วนะครับ ใช้งานได้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนๆกลับไปที่หน้าเว็บเลยนะครับผม เสร็จแล้วก็มาคลิกตรงตัวแปลภาษาตรงนี้นะครับหนึ่งครั้งนะครับ แล้วมาเลือกตรงคำว่า option นะฮะ เสร็จแล้วบริเวณนี้นะครับให้เลือกเป็นภาษาไทยนะครับ คลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนมาเลือกตรงภาษาไทยครับ แล้วก็กดคำว่า save ครับ โอเค ทีนี้เรามาที่หน้าเว็บนะครับ ก็มาคลิกที่เดิมนะครับ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็มาจิ้มคำว่า translate this page นะครับ ก็คือแปลหน้านี้นะครับ บนหน้าเพจก็จะกลายเป็นภาษาไทยแล้วนะครับ ถ้าเราเลื่อนไปที่หน้าอื่นนะครับ แล้วมันเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็ให้เพื่อนๆไปที่เดิมเลยครับ ให้มาจิ้มตรงนี้นะครับหนึ่งครั้ง แล้วก็มาจิ้มตรงคำว่า translate this page นะครับ ให้มันแปล เท่านี้นะครับ หน้าเว็บของเพื่อนๆนะครับ ก็จะกลายเป็นภาษาไทยแล้วนะครับ หลังจากดูคลิปแล้วนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะสามารถสั่งสินค้าจากทาง banggood dot com ของเขาได้นะครับผม